ดราม่ากำลัง
<chuckles>
ร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องละครที่เราเล่นกับ
น้องเข้าใจน้องเข้าใจทุกคนเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
น้องแมทอืม อืมอืม อืม
พวกเราด้วยก็คือเรื่องคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยแพทไม่เคยว่าไม่หมายถึงว่า เข้าใจอะค่ะเพราะเราเข้าใจเราถึงแบบว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้
อืม
เท่าที่คุณแต่ว่าอย่าไม่เกินขอบเขตก็พออะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าอย่างเรื่องเนี้ยแพทกับพี่บุ๊กเนี่ยเล่นมาเนี่ยพี่บุ๊กเองก็เจอแต่พี่บุ๊กเขาจะเจอในแง่ของแบบคนอินมากไงคะคนดูละครแล้วอินมากแล้วพี่บุ๊กเล่นเป็นเจลูกปลาก็คือ
เท่าที่คุณทำ อืม อืมอืมอืม อยู่ข้างกันด้วย
ใช่ตลอดเวลาอย่างของน้องเนี่ย
อืม
น้องยังเป็นคู่กัด
อืม
กันอะไรอย่างเงี้ยแต่คืออยากให้มองว่าอย่างละครของเราถ่ายตั้งแต่3ปีที่แล้ว มันยังไม่มีอะไรเลยแล้วที่สำคัญแพทย์อยากให้ทุกคนแยกกันระหว่างเรื่องส่วนตัว
อืม กับเรื่อง
เรื่องกับเรื่องงานแล้วก็คนรอบข้างมันจะกลายเป็นว่าอย่างที่พี่บอยพี่บุ๊กบอกคือ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของพวกเราแต่ว่าเขาคือเพื่อนร่วมงานเราแต่พอเรามีภาพหรือ
อืมอืม เกี่ยวโยงอืม
เกี่ยวโยงคนก็จะแบบไปตีความว่า อ้าวเธออยู่เธอข้างเขาเหรออย่างเงี้ยพี่บุ๊กอย่างเงี้ยอุ้ยสนิทกันดีจังเลยนะอะไรเงี้ย
ข้างเขาเหรออืม อืม
คุณนั่นคืองานนั่นคือละคร
อืม อืม
ต่อให้ชีวิตจริงอ่ะเราทุกคนก็ไม่มีส่วนที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับการตัดสินใจของเขา
อืม
เหมือนก่อนหน้านี้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างหรือสิ่งที่แพทเจออ่ะ ทุกคนก็สุดท้ายคือแพทก็ต้องเป็นคนตัดสินใจถูกไหมคะ
ออกมาพูดเองอืม
ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกยังไงแต่ว่า
อืม
สิ่งที่ทำได้คือโอเคถ้าคุณไม่ happy ก็ไม่ต้องด่าทอหรืออะไรก็แค่อาจจะแบบ
อืม
ผ่านๆไปอันนี้แพทว่ามันก็ดีที่สุด
อืม
หรือพยายามแบบแยกแยะว่ามันคืองาน
อืม
สุดท้ายแล้วนั่นคือเรื่องส่วนตัวแต่อย่างที่แพทบอกคือ
อืม
ความเป็นเพื่อนเขาก็ดีการทำงานน้องก็ดีเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ความเป็น อืม อืม
ถามว่าตั้งใจทำงานไหมดีเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนตรงนั้นเนี่ย มันเป็นการตัดสินใจของเขาแพท
อืม
พี่บุ๊กหรือใครก็
อืม
เราไม่ก้าวก่ายกัน
อืม ในแง่ของที่อีกเรื่องหนึ่งนอกจากดราม่าเรื่องละครที่โดนตัดจบรวดเร็ว
เท่าที่พี่บุ๊กรู้อันนี้น้องไม่รู้แต่น้องได้มีโอกาสคุยกับพี่บุ๊กเมื่อกี้พี่บุ๊กว่า
อืม อืม
มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตั้งแต่ก่อนที่จะ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น
ไม่เกี่ยวอันนี้แพทบอกคุณผู้ชมเลยนะคะเพราะก็มีพี่ๆนักข่าวโทรมาถามซึ่งแพทไม่รู้เลยว่า
อืม อืม
ละคร
เรื่องราวมันเป็นยังไงจนตัดจบเร็วเหรออะไรเงี้ย
มันเป็นยังไง ไม่รู้เลย
อืมๆๆๆ
รู้แค่ว่าละครได้ออนคือดีใจมากเพราะตอนแรกละครเหมือนจะไม่ได้ออนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ได้ออนแล้วก็โอเคดีใจแล้วก็ส่วนเรื่องตัดเร็วหรือไม่เร็วเพิ่งได้คุยกับพี่บุ๊คพี่บุ๊คบอกว่า
อืมๆ อืม
เขาวางแผนอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องของน้องหรืออะไร
ด